นั้นเดี๋ยวเรากรุ๊ปเจ้าตัวภูเขา 2 ตัวนี้เข้าด้วยกัน ผิงกด Shift เลือก layer 1 2 จากนั้นกด Ctrl G หรือกด Command G นะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผิงจะย้อมสีเข้าไป ไปที่วงกลมค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกที่ Brightness Contrast และกด Create Clipping Mask ตรงนี้นะคะ เห็นไหมแล้วเราก็ปรับให้มันดำๆ soft ๆลงไป ประมาณนี้ก่อนเนาะ จากนั้นไปที่วงกลมค่ะ แล้วเราก็ไปที่ Solid Color นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกสีออกน้ำเงินดำๆ ประมาณนี้คุณพิมพ์เลขตามผิงเลยก็ได้นะคะ 03133A กดโอเค และคลิกขวากด Create Clipping Mask เพื่อที่เราจะใส่ไปเฉพาะภูเขาตรงนั้น แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็น Multiply นะคะ Blend Mode เป็น Multiply แล้วเราก็ปรับ Opacity drop ลงไปนี่คือการย้อมสีแบบง่ายๆนะคะ ให้ออกน้ำเงินน้ำเงิน แต่จริงๆเราสามารถเปลี่ยน Blend Mode ไปได้เรื่อยๆนะคะ ตามที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยค่ะ เนี่ยจริงๆไล่ดูได้เลยนะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน Overlay ก็สวย Multiply ก็ออก dark ๆเป็นเงาไปเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเป็นเงาไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ 75% ทีนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาดาวเข้ามาใส่นะคะ ติ๊กถูกแล้วก็ดึงไปไว้ด้านหลัง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เจ้าตัวนี้เข้าไป แบบนี้เนาะ ข้างหลังภูเขาแล้วเราก็เปลี่ยน Blend Mode ให้เป็นสกรีนนะคะ แล้วเราก็ mask เมื่อ mask ปุ๊บ เราเอานี่เลย Gradient Tool นะคะ ที่เป็นสีดำกับสีขาวนั่นเอง มาดึงแบบนี้นะคะ มันจะกลืนได้ง่ายนั่นเอง